รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ บันทึกลึกลับ
สุดยอดบันทึกลึกลับ ประจำปี 2557 ล่าจงอาง สุดยอดบันทึกลึกลับ ประจำปี 2557 อาถรรพ์ม้าส่ง
นี่กัดไม้กัดไม้นี่
การจับงูของเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยทั่วไป จะมีไม้ยาวทำเป็นห่วงที่ปลายไม้ เพื่อนำไปรัดกับส่วนคอของงู เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ ซึ่งทุกคนต้องผ่านการฝึกฝนจนเชี่ยวชาญเป็นอย่างดี เพราะทุกวินาทีคือความเป็นความตายของตนเอง แต่อุปกรณ์ทั้งหลายไม่มีความจำเป็นใดๆกับชายคนนี้ โกขิกชายผู้ที่หลายคนเชื่อว่ามีคาถาล่าจงอาง จึงสามารถใช้มือเปล่าจับจงอางยักษ์ได้อย่างง่ายดาย
การเป็นมาการนั้นก็มาตามผมตึงมาตามผมตุกรบเลยจะไป กาบานก็ตุกรบนี่ จะไปใจผมไปจะมาตีผมว่าได้ผมจะมาแต่ว่าผมว่ากันคนกันนะไม่ใช่เลยไอ้นั่นมันกบจริงนะผมอย่าบอกว่ามันกบแบบ ผมมาอยู่ตาคนเดียวมาอยู่ ผมมันจงโจผมจะว่าไอ้ก็ช่วยกลางไอ้ผมว่ามันบางทีมันถึงเม็ดเลือด
โกขิกใช้คาถามีอาคมจริงหรือไม่พิสูจน์ได้ด้วยสายตาตนเอง สองมือของคนกับจงอางยักษ์ที่ยาวกว่า 5 เมตร
รู้สึกตอนแรกก็รู้สึกทึ่งมากเลยค่ะ แต่ แรกๆที่เข้าไปก็ไม่เชื่อนะคะ ว่าจับได้ด้วยมือเปล่าจริง ๆ แต่ว่าพอไปเห็นกับตาก็อ๋อรู้สึกทึ่งมากแล้วก็คืออาจารย์เขาสุดยอดมากเลย ไม่คิดว่าจะเรียกงูแล้วก็จะจับงูด้วยมือเปล่าได้ถ้า
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่โกคิเข้าไปยังสถานที่เกิดเหตุแล้วใช้สองมือเปล่าจับงูจงอางยักษ์ได้อย่างง่ายดาย ซึ่งหลังจากจับเจ้าอสรพิษได้โกคิก็ลูบและจูบหัวงูจงอางราวกับว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงแสนเชื่อง ที่สำคัญพฤติกรรมดุร้ายของจงอางก็กลับกลายเป็นงูเชื่องได้อย่างเหลือเชื่อ
กับผมดูวัว มันกับมอบไม้จากเป็นจากผลเป็นวัวนะผมจะมามันมอบ ตุกตัวหรือมอบ กับไปเดือดี ไปไว้ แบบไม่เคยนี่เลยบอกไม่เคยจำไม่คุยคือตุก ถ้าก็ตุกผมมาตับแปร่แล้ว ดังที่รถจุนมาดังที่ไม่ตายกาบานหนาวผมมาตำแปร่ให้ผมมาตายยาจริงจื้อได้ให้แล้วก็ดู เนี่ยมันหนาวมิ้นเลย ตุกตัวดังที่มาตำแปร่ดังที่เปิดก็กลองไงผมไปจับเลี้ยวกลองเดี๋ยวจับไม่ได้เดี๋ยวไปตีกลองเลย อ่านนี่ไปโครงหรือจะไม่ได้แต่ผมละลาวไปที่ไปแก้ที่ละตาปวดเลยแต่ไปโครงแต่ไปเรื่อยอย่างเดียว เดี๋ยวพวกโครงเดี๋ยวทำไม่ได้หลังที่เหมียวเฮ้ยมันเป็นเปร่มั้งผมบอกมาผมไปทำไอ้เองแล้วผมมองก็น้ำตาหลังที่เอาน้ำมั่มลาว ตักน้ำไปตุ้งหมามั่มลาว มาหลังตัวหลังเลยตื่นมาตับเปร่มลาว
และภาพที่คุณผู้ชมจะได้พิสูจน์ด้วยสายตาต่อไปนี้ คือการล่าจงอางยักษ์ที่ยากลำบากครั้งหนึ่งของโกคิสาเหตุแรกก็เพราะไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหน
ฝั่งหน้านู้นเข้าได้ไหมครับ
สติและสายตาถูกนำมาใช้อย่างระมัดระวัง เพราะหากพลาดพลั้งไปมันหมายถึงชีวิตของตนเอง
ยาลุกไปแล้ว มาแล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ยาลุกไปแล้ว
ทันทีที่เจ้าหน้าที่ยกตู้เย็นขึ้น สายตาของทุกคนต่างตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น มันไม่ใช่จงอางขนาดใหญ่ แต่มันคือจงอางยักษ์ที่หลายคนเพิ่งเคยพบเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิต โกขิกตัดสินใจลากลำตัวของจงอางยักษ์ออกจากที่ซ่อน แต่เหตุที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น จงอางยักษ์ตัวนี้ไม่ได้ยอมโกขิกเหมือนหลายตัวที่ผ่านมาตรงกันข้าม มันแผ่แม่เบี้ย พร้อมที่จะฉกกัดได้ทุกวินาที
ไม่จะมี
ว่าที่เราจะมี
ไม่ผมไม่เคยจะปรากฏว่าผมมันเป็นนะผมว่าตานลงตาผมก็ตบปืนว่าตานลงตานะแบบว่าเดี๋ยวผมไปผมปาไปปล่อยตานดีว่าเปิดจากบ้านทุบพอจากบ้านทุบเดี๋ยว ตานไปก็เราไม่จะได้คนรู้จากบ้านลูกจากบ้านเราตานครบเดี๋ยวตายคนตายเดี๋ยวตานบาปไหมผมว่าหัวบาปเหมือน
และนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากการพูดคุยระหว่างคนกับงู
งูจงอาง มัน ถ้าไม่ไก่มัวมันจะใจ แต่คนมัว มันจะยิกกันปะนั้น พอยิกกันเบื่อวัวพอเป็นเบื่อวัวพอตั้งใจจะเล่นตา ยิกจริง
ที่นี่คือศาลทวดงูของมูลนิธิกุศลสถานจังหวัดตรัง สมาคมกู้ภัยห้วยยอด เราติดตามโกขิกมาที่นี่ กระทั่งได้มีโอกาสพบเห็นโกขิกในสภาพที่หลายคนไม่เคยเห็น ท่าทางเลื้อยราวกับงูที่เห็น หลายคนเชื่อว่า นี่คือคำตอบทำไมโกขิกจึงสามารถจับงูจงอางได้ด้วยสองมือเปล่า ทวดงูขาวคงจะเป็นผู้คอยปกป้องโกขิกอยู่ตลอดเวลานั่นเอง
คือในส่วนทวดงูขาวเนี่ย ความเป็นก็เป็นทวดงูครับเป็นทวดงูที่ ตายไปแล้วแล้วก็กลับมาประทับทรงนะครับประทับร่างทรงในการช่วยเหลือมนุษย์ ว่าเนี่ยมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก งูจงอางทั่วไปก็เท่ากับบริวารของทวดงูขาวนะครับโกกิกเองจึงสามารถจับงูได้ด้วยมือเปล่าเพราะโกกิกเองเนี่ย เป็นร่างทรงของทวดงูขาวครับเขาอยากมารู้แล้วว่าเวลาเราไปจับเนี่ย เวลาเราจับมันหรือเราจับมือเปล่าจริงไหมเนี่ยปัญญา
ได้ ตั้งจิตให้ดีตั้งใจ ผมมันแต่คนไม่กล้าเชื่อกันนะ <laughs> ผมแต่คนไม่กล้าเชื่อกันว่ากล้องนี้มันมีจริงไหม
ค่ะ
มีโฟโต้ตัวเองผมว่าวันนี้ก็ไม่จริงผมยอมรับว่าจริง
ค่ะ
ในส่วนงานกู้ภัยเองเนี่ยเราก็มีความเชื่อในด้านศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระประจำมูลนิธิในส่วนทวดงูขาวก็เท่ากับศักดิ์สิทธิ์ที่โกกิกและทีมงานทุกๆคนนับถือนะครับเพราะว่า ทำให้คือให้เราเห็นเกิดเหตุการณ์หลายๆ ครั้งในการไปจับงูเนี่ย ทำไมโกกิกถึงจับได้มือเปล่าและทุกครั้งเราก็บอกว่าคืออธิษฐานว่าให้ทวดงูขาวเนี่ยช่วยคุ้มกัน นะครับช่วยคุ้มกันว่าอย่าให้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเงี้ย แต่มันก็เกิด ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาทุกคนกลับมาปลอดภัยและงูก็สามารถเราก็สามารถจับไปปล่อยได้ตามปกติ
เชื่อนะคะว่าทวดงูขาวมีอยู่จริง ด้วยการที่ว่าเวลาอาจารย์ไปจับงูแล้วอาจารย์แสดงอภินิหารด้วยการจับงูด้วยมือเปล่าไงคะก็เลยทำให้เชื่อว่ามีอยู่จริง
ก็ลุยคนเดี๋ยวเจ๋งจะได้ว่าปลาไปกินมั่งปลาไปใกล้มั่งเนี่ยซึ่งผมว่าเป็นเละนะ แต่อยากรู้ว่าเป็นเละว่าปลาไปไหนก็ตามไปผมว่าไปเลยก็ว่าจริงเว้ยอันนี้ปลาไปตัวจริงก็มาตามเลยว่าไม่เชื่อว่าปลาไปใกล้เนี่ย แต่ใกล้ได้ต้องทำต้องบื้นได้เลย เรื่องปลาก็ปลาโจงูแต่ผมว่าไม่เอา ไปเลยไม่เชื่อผมว่าปลาเม็ด ผมดู เสื้อมาด้านนั้นปลาเตโจงู ก็หงเบียร์ เบียร์จากบ้านเลยเนี่ยดูจากบ้านยังไม่รู้นี่ นั่นนะ แต่พอมันไปจากคนหวน เมื่อผมก็บอกว่าแต่ไม่ใกล้ผมว่าไม่ ว่าแต่มาเลี้ยงมั่งผมไม่ได้เลี้ยงเลยผมไม่ใจ จัดนี่มันอยู่ธรรมชาติมันก็ปล่อยลูกลั่นได้ใกล้ได้หลุมกันอยู่ในก็ดีว่า ซึ่งอันนี้คนแต่โป้ปลาโป้เลยนั่นเลยแต่เรารู้มันแต่โป้ปลาแต่มันอยู่ในตั้มเลยแต่ไปบุกมันเองอ่ะคุณนี่ไปบุกลุกมันเองงูอยู่ก็มันนี่คนบุกลุกนี่ บุกลุกหาเล่นโป้หาตัดปลาเพื่อโป้ปลามันอยู่เรือไม่กล้าบานกว่าคนที่โป้มันกล้าบานคนโป้ นั่นนั่นจุ๊บไอ้ไม่จะแบบรืออายุกันไม่ได้ไหม
สุดยอดบันทึกลึกลับ ประจำปี 2557 อาถรรพ์ม้าทรง
บันทึกลึกลับ